สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบหก พฤศจิกายน กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคุณที่มั่นใจสดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันนี้อย่างที่แจ้งให้ทราบครับ มี สี่ อี พี ตามปกติ อี พี หนึ่ง ถึง อี พี สาม คือตัวเอาไปจัดชุดเอาไปจัดเดี่ยว ส่วน อี พี สี่ เป็นทีเด็ดทายสกอร์สูงต่ำ ตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สอง สอง คู่ สโลวาเกีย ไอร์แลนด์ ลักเซมเบิร์ก บอสเนีย ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปสโลวาเกียกับไอร์แลนด์ แข่งขันกันตอนตีสองสี่สิบห้า ศึกคัดเลือกยูโร สองพันยี่สิบสี่ สโลวาเกียเจ้าบ้านต่อครึ่งควบลูกลบสิบ เป็นเกมในกลุ่ม J ครับ เจ้าบ้านอยู่อันดับที่สองของตาราง ลงเล่นไปแล้ว แปด เกม ชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง มี สิบหก คะแนนครับ ดูแล้วพวกเขาไม่น่ามีปัญหาในการผ่านเข้ารอบตามโปรตุเกสไปอย่างแน่นอน ในขณะที่ทีมเยือนครับ อยู่อันดับที่สี่ของตาราง ลงเล่นไปแล้ว แปด เกม ชนะ สาม เสมอ สาม เอ่อ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ มี สิบ คะแนนครับ ไม่มีลุ้นผ่านเข้ารอบแล้วนะ แม้คะแนนจะดูเยอะก็ตาม นี่คือข้อมูลพื้นฐานของทั้งสองทีมครับระหว่างสโลวาเกียกับไอซ์แลนด์ ในส่วนของตัวพูตัวแฮนดิแคปทางเจ้าทั้งห้าราย วันนี้เจ้าทั้งห้ารายครับ ในส่วนของราคาพูเลือกที่จะยืนอยู่กับเจ้าบ้านสโลวาเกีย ปรับราคาลดลงหมดเลยครับ ห้ารายครบถ้วน ช่องเสมอขึ้นสามลงสอง ช่องทีมเยือนขึ้นสามลงหนึ่งไม่ขยับหนึ่ง เพราะนั้นหลักๆที่เป็นเอกฉันท์คือช่องเจ้าบ้านสโลวาเกีย แฮนดิแคปขึ้นก้มลูกของสโลวาเกีย เจ้าก็เลือกบอลต่อปรับราคาลดลงหมดเลยห้ารายครบถ้วน และบอลรองก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยห้ารายครบถ้วน เพราะนั้นด้วยพูนี้ด้วยแฮนดิแคปนี้เจ้าเชื่อใจสโลวาเกีย เมื่อรวมกับข้อมูลพื้นฐานที่ดูแล้วสโลวาเกียก็ยังดูดีกว่า และเป็นการลงเล่นในบ้านด้วยนะ เบียดแค่ชนะได้กินหนึ่งมุมแบบนี้ ก็ต้องเชื่อใจสโลวาเกียล่ะครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่หนึ่งใน อี พี สอง ประจำค่ำคืนวันพฤหัสนี้ อยู่ต่อสโลวาเกียนะครับ คู่ต่อมาครับ เช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคป ลักเซมเบิร์กกับบอสเนียนะ ในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ นี่แหละ แข่งขันกันตอนตีสองสี่สิบห้า สนนราคาให้ทีมเยือนบอสเนียนะ มาเป็นต่อแค่น้ำอยู่ที่เสมอ เสมอบอสเนีย ทั้งสองทีมนี้ ก็อยู่ในกลุ่ม J เหมือนกัน อยู่กลุ่ม J กลุ่มเดียวกับเมื่อสักครู่นี้เลย โดยที่เจ้าบ้านนะครับ อยู่อันดับที่สามของตาราง ลงเล่นไปแล้วแปดเกม ชนะสาม เสมอสอง แพ้สาม มีถึงสิบเอ็ดคะแนน ในขณะที่ทีมเยือนอยู่อันดับที่ห้าของตาราง ลงเล่นไปแล้วแปดเกมเช่นกัน ชนะสาม แพ้ห้า มีอยู่เก้าคะแนน อย่างไรก็ตามทั้งสองทีมนี้ ต่างตกรอบแล้วด้วยกันทั้งคู่แหละ ไม่มีโอกาสผ่านเข้ารอบนะ ตามอันดับหนึ่งอันดับสองไม่ทันแน่นอน เกมนี้ก็เล่นเหมือนให้ครบจบตามโปรแกรมแหละว่ากันตามตรง อย่างไรก็ตามครับ ความน่าสนใจของพูของแฮนดิแคป อันนี้ถือว่าโดดเด่น เพราะว่าด้วยตัวพูด้วยด้วยตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย วันนี้พวกเขาเลือกที่จะเชื่อใจเจ้าบ้านลักเซมเบิร์ก ปรับราคาลดลงหมดเลยครับ ห้ารายครบถ้วนในช่องลักเซมเบิร์ก ในขณะเดียวกันช่องเสมอก็ปรับลดลงสี่เพิ่มขึ้นหนึ่ง ก็เชื่อใจในโอกาสเสมออยู่ไม่น้อย แต่ช่องบอสเนียนั้นปรับขึ้นสี่ลดลงหนึ่งไม่เชื่อใจ เสียงข้างมากนะ ไม่เชื่อใจบอสเนีย เพราะฉะนั้น ตัวพูเลือกอยู่กับลักเซมเบิร์กเจ้าบ้าน หรือไม่ก็จบด้วยการเสมอนะ เจ้า เจ้ามองอย่างนั้นนะ แฮนดิแคปไปราคาเสมอ เสมอบอสเนีย ในราคาเสมอบอสเนียปรากฏว่าเจ้า เป็นการปรับราคาเสียงข้างมากสี่ต่อหนึ่ง สี่ต่อหนึ่งเลือกปรับราคาลดลงในช่องทีมเจ้าบ้านลักเซมเบิร์ก และไปปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องทีมเยือนบอสเนีย เพราะนั้นด้วยพูด้วยแฮนดิแคปนี้ จึงเลือกใจเลือกเชื่อใจลักเซมเบิร์ก ถ้าไม่ชนะก็เสมอไม่มีแพ้คาบ้าน บวกกับข้อมูลพื้นฐานในตารางของกลุ่มนี้ลักเซมเบิร์กก็ดูไม่เป็นรองบอสเนีย แถมเกมแรกที่เจอกันในบ้านบอสเนียลักเซมเบิร์กก็บุกไปเอาชนะได้ซะด้วย เพราะฉะนั้น อยู่รองลักเซมเบิร์กครับ เป็นทีเด็ดตัวเน็ตสุดสิบดาว ตัวที่สอง ใน อี พี สอง ประจำค่ำคืนวันพฤหัสนี้ สวนรองลักเซมเบิร์กในบ้านครับ และนี่คือทั้งหมดใน อี พี สอง ใครยังไม่ได้ฟัง อี พี หนึ่ง ใครยังไม่ได้ฟัง อี พี สาม และใครยังไม่ฟัง อี พี สี่ ทีเด็ดทายสกอร์สูงต่ำ รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆ